นี่ครับ เสียงอะไรวะ โอ้ย นี่เรากำลังไปเอาดินกันครับ ทางไปเอาดินก็ประมาณ 5 กิโลได้ครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแต่เมื่อวานนี่ซอยนี้เองนี่ นี่แหละ แม่งใกล้ๆโอ้แกย้ายไปแม่
ในคลิปที่แซม
ฮะ
บ่อที่แซมอัพลงเมื่อก่อนใช่ไหม ดินเหลือเยอะเลยทำไมขยายเยอะ
อันนี้เราก็ จะไปที่บ่ออีกที่หนึ่งนะครับระยะทางก็ประมาณ5 กิโลไปกลับ10 กิโลนะครับก็ไม่เป็นไรครับ เสียพรเติมน้ำมัน500ได้ช่องหนึ่ง500นี่วิ่งได้ประมาณ ทั้งวันนะ เกือบทั้งวันเนาะ
ถ้าขี่เหมือนชาวบ้านเขาก็ทั้งวันเนี่ย ถ้าขี่เหมือนชาวบ้านก็ครึ่งวัน
ครึ่งวันแค่นั้นเลยครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ถ้าดูไลฟ์สดของช่องเจ๊จ๋าไม่ ชัดยังไงก็เข้ามาดูช่องเอี๋ยวลั่นทุ่งนะครับก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะครับตอนนี้ ก็ไลฟ์สดไปด้วยนะครับ ถ่ายคลิปไปด้วย ตอนนี้เขาวิ่งตามมาไหมนะ
นะไม่ไกลหรอก
นี่ก็จะอัดเต็มกล่องนะครับอัดเต็มกล่องแต่เรายังไม่รู้เลยว่าที่เขาขุดดินเนี่ยขุดตรงไหน แต่เมื่อวานผมได้ไปดูที่ น่าจะเป็นที่ตรงนั้นหรือเปล่า iPhone หน้ามืดแล้ว เข้ามาแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกคน ผมไม่รู้ผมจำชื่อเท่าแก่ไม่ได้ครับ แต่รู้แค่ว่าเด็กโรงปุ๋ย จัตุรัสนะครับ สุดยอดครับเสีย นี่เป็น FC แบบ ตัวจริงเลยครับคนนี้เลยครับที่บริจาค หวอมาให้ผมครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเดี๋ยวผมต้องไปจัดให้คืนครับแต่ยังไม่บอกนะครับว่าผมจะจัดอะไรให้นะครับ รอติดตามชมแล้วกันนะครับ ผมก็จะไปหาเสียถึงบ้าน นะครับ ตอนนี้ก็ใครทักอะไรมาก็ผมยังตอบไม่ได้ครับถือโทรศัพท์2 เครื่อง ก็ เมื่อเช้าเสียก็โอนตังมา200 บาทเอ้ย2,000 บาทนะครับ เสียพรก็ได้ไปเอาทรายมา เทให้เรียบร้อยแล้วครับเราก็ส่งรูปนะครับก็บางครั้งก็กลัว นู่นนี่นั่นนะครับแต่ผมทำจริงครับ คือทำจริงนะครับ นี่ก็ เราก็ได้ยอดนะครับ 4,599 บาทนะครับ ขออนุโมทนาสาธุ ทุกคนทุกท่านด้วยพี่วุฒิผมก็ลืมโทรบอกเลย ไม่ได้โทรบอกเลย ไอ้นี้ไม่ได้บอกใครเลยนะครับเสียตั้มก็โทรบอก ตอน แกเห็นโพสต์นะครับ เลยโทรมาถามกันนะครับ เสียโจ้ก็เห็นผมโพสต์ก็ โทรมาถามก็เลยว่ามาช่วยวิ่งกันนะครับ เสียตินก็ติดงานติดภารกิจนะครับ ก็เข้าใจอยู่ครับ ก็ถ้าทีมงานวิ่งใกล้ๆผมก็โทรบอกแต่นี้นะครับก็ไม่เป็นไรครับทีมงานเสียตินก็เคยช่วยเหลือเรามาตลอดอยู่แล้วนะครับ เคยช่วยเหลือกันมาตลอด ตอนนี้เราก็ อุ้ยไก่ย่าง สั่งส้มตำนะ เอรุ่นนี้เย็นมากเลยทำใหม่อะ ตอนนี้ก็ วิ่งกันมา 4-5 คัน เลี้ยวซ้ายข้างหน้าเด้อ นู่นเนาะสี่แยกข้างหน้านะตรงหลักกิโล น่าจะเป็นรอยรถ6 ล้อวิ่งนะเนี่ย
เลี้ยวขวา นี่ไปเลี้ยวขวา
ไป เลยนี่ครับ ใครวิ่งหลังนี่ไม่ต้องสืบเด้ ไปเลยไปเลย มึงแกล้งไอ้แซมหน่อยดิลุงไปถึงตรงนั้นก่อนแกล้งไอ้แซมหน่อย มึงสุดคอนกรีตเสร็จมึงแกล้งไอ้แซมหน่อยดิ
คนนี้
ว้าย งงเลยแล้ว ไอ้สี่คันอยู่ข้างหลังห้าคันอยู่ข้างหลังนี่ไม่ต้องสืบแล้ว
ทางแดงนะ
แล้วก็เราไปที่บ่อ แต่ไม่รู้ว่าบ่ออยู่ตรงไหนเลย เมื่อวานไปเห็นแค่รอยเฉยๆแต่ไม่รู้ว่าบ่ออยู่ตรงนี้จริงหรือเปล่าแต่ แมคโครแกบอกว่าวิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเองครับ แต่เมื่อกี้เป็นรอย6 ล้อไหมเสียพร
รถของเรา
ช่วงนี้ รถแห่ นะไม่ว่างเอ้ยไม่ใช่ไม่ว่างครับว่างครับแต่ว่า เขาไม่ให้วิ่งเอ้ยไม่ให้เล่นนะครับ
รอยไข่มาขุด
นี่ครับทีมงานรถแห่น้องเนท มิวสิกนะครับ ทีมงานน้องเนทนะครับ บุญหลายก็อยู่ด้วยกันนะครับ2 ปีแล้วครับ อ๋อเซมวิ่งหายอ่ะ นี่ใครใส่ก่อนก็ไปเทก่อน คันนี้คันแรกเดี๋ยวผมก็ต้องไป ดูที่หน้างานที่เทอยู่ฝั่งโน้นนะครับอันนี้มาเที่ยวแรก นะครับผมก็ ต้องมาบอกบ่อมาบอก หน้างานก่อนนะครับ โอ้โห ถ้าไม่มีหมู่บ้านนี่ วิ่งแบบสบายๆเลย เฮ้ยไงง่องเหมือนรถหกล้อเขาวิ่งหรือเปล่า อันนี้ก็ต้อง ตามคิวนะครับไปตามคิวก็ ใครถึงก่อนก็ตักใส่เลยครับ แต่อย่าเผลอตักใส่ไอ้ทีมงานที่จะไปขายแล้วกัน หลงคันเอาไปขายก็เซ็ตเลยครับเต็มกล่องครับ วันนี้อัดเต็มกล่องนะครับ ไม่รู้ว่าไมโครจะอัดให้กี่ตักนะครับ ตอนแรกคันนี้ว่าจะใส่ระแนงมา
ไม่ได้
ใส่ไม่ได้ครับ เฮ้ย นั่นรถกระบะหรือหกล้อฮะ
ไม่รถ
นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เฮ้ยเลี้ยวซ้ายเลยเลี้ยวขวาวะ
เขามาจากนู่นหรือเปล่า
ไปนู่นไปนู่น ใช่ไปตรง ไม่รู้อะ
เนี่ยลอยมาจากนู่น
ผิดก็กลับกันหมดอะ คงจะมาจากนู่นแหละรอยบางฝุ่น
ลอยหลบกันอยู่นี่
นี่ไงรถเทเลอร์แก ใช่ไหม
ไม่รู้เหรอ ที่ไปดูเมื่อวานรถย้ายคันไหนอ่ะ
นู่นไงไมโครนั่นไป อ่ะโอเคแล้วครับเราถึงบอกกันแล้วครับจ้าถือก่อนนี้ เราถึงบอกกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจรจากับ ไมโครนะครับ ว่า จะ ขอได้ไหมหรือยังไงอะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยว ว่าจะได้กี่ตักอะไรยังไงนะครับ นี่ถอยตรงนี้เลย นี่ครับไมโคร ถอยเลยพร นี่ครับถึงแล้วครับ สวัสดีครับ โยยอาเลยบอเตร โอ้ดินสวยมากเลย ดินสวยมากเลย ไปกลับรถรอก็ได้ ไปกลับรถรอเลย โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ